สวัสดีครับ พวกเราเยาวชน Gen Z โรงเรียนอนุบาลอัจฉราครับ
ผลเสียจากการสูบบุหรี่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมทำให้จิตใจแย่ลงและทำให้คุณเสียเงินเสียทองไปมากขึ้นครับ
หากคุณจะเลิกสูบบุหรี่ ความตั้งใจคือกุญแจสำคัญของคุณครับ
เลิกสูบบุหรี่ เอาชนะให้ได้ เพื่อตัวของคุณเองและคนที่คุณรักค่ะ
เนื่องในวันที่ 31 พฤษภาคม เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อคนที่คุณรัก เลิกสูบ คุณทำได้ เพื่อคนที่คุณรัก เลิกสูบ คุณทำได้ เย้